ซิ่งได้จนกางเกงคุณหลุดอ่ะคิดดูแล้วกันผมลองมาแล้วกางเกงผมหลุดเลยอ่ะเมื่อกี้ ไปลองชัวร์ก็ชิล สวัสดีครับ ผมโต้งโซวอคิเมโลฮะวันนี้มี gadget เจ๋งๆมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันนะฮะ ก็คือ Sublue Seabow นะฮะ มันคือสกูตเตอร์ดำน้ำนะฮะ ตัวนี้เนี่ยเจ๋งมากนะฮะ ซึ่งมันได้รางวัล CES Innovation ปี 2019 ที่ผ่านมาเลยนะครับผมมีมาตรฐานความปลอดภัยระดับสูงเลยนะครับ เจ้าตัวนี้ผมได้ลองเล่นมาแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันเจ๋งมากนะฮะเพราะว่าส่วนหนึ่งผมเป็นคนว่ายน้ำไม่เก่งนะครับ แต่พอมีเจ้าตัวนี้เนี่ยผมสามารถที่จะว่ายน้ำในน้ำแข่งกับเพื่อนที่ว่ายน้ำเก่งมากๆได้ ซึ่งเขาบอกว่าเจ้าตัวนี้มันสามารถที่จะทำความเร็วได้พอๆกับนักว่ายน้ำระดับโลกเลยนะครับเนี่ยตัวนี้ความรู้สึกของผมหลังจากได้ใช้มันเนี่ยผมรู้สึกตัวเองเป็นเหมือนปลาแต็กเล้งนะฮะที่ว่ายในแม่น้ำทะเลฉลามก็ล่าผมมาได้ ผมบอกเลยว่าสุดเจ๋งฮะตัวนี้การใช้งานตัวนี้ใช้งานง่ายมากนะครับว่ายน้ำไม่เป็นก็สามารถใช้งานได้ ซึ่งแค่บิดข้อมือปิดแล้วก็สามารถเปลี่ยนทิศทางได้นะครับ ได้สะดวกมากๆ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถปรับความเร็วได้ 3 ระดับด้วยกันนะครับ มีโหมดฟรี สปอร์ต แล้วก็เทอร์โบ ส่วนเจ้าโหมดเทอร์โบเนี่ยสามารถทำความเร็วได้สูงสุดอยู่ที่ 2 เมตร per sec นะฮะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนแบตได้ง่ายอีกด้วย ต่อแบต 1 ก้อน 1 ครั้งต่อกับ 1 การชาร์จเนี่ยสามารถใช้งานได้ถึง 75 นาทีเลยทีเดียวนะครับ เล่นกันให้หนำใจ จุใจ มันกันไปเลยครับผม เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างฮะเจ้าตัวนี้ นี่นะครับภายในกล่องเขาก็จะมีแบตขนาด 158 วัตต์อาวที่สามารถพกขึ้นเครื่องบินได้อย่างสะดวกสบายนะฮะ 1 ตัว แล้วก็มีที่เสียบ GoPro มาให้นะครับ แท่นชาร์จอะแดปเตอร์สำหรับใครที่อยากจะดำน้ำลึกเขาก็มีตัวถ่วงมาให้นะฮะนี่นะฮะ แล้วก็มีสายคอย leash ที่เอาไว้รัดข้อมือที่จะไม่ให้เจ้าตัวนี้ห่างกับเราไปนะฮะหลุดหายไป แล้วก็สายคล้องนะฮะไว้คล้องสำหรับสะพายนี่แล้วก็ manual คู่มือมาให้ 1 ชุดนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปลองเจ้าตัวนี้กันเลยครับผม โอ้โห ตัวนี้นะครับผมจะบอกให้ Sublue ตัวนี้มีด้วยกัน 3 โหมดนะครับ เริ่มที่โหมดแรกเขาเรียกว่าโหมดฟรี โหมดฟรีนี่เหมือนพวกฟรีสไตล์ชิวๆค่อยๆรีบๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบร้อนดูปะการัง โหมดที่ 2 โหมดสปอร์ตนี่จะเป็นสายแบบ กีฬาแข่งกับเพื่อนนิดหน่อย คือความแรงก็พอประมาณก็สามารถเล่นกันได้กับเพื่อนอย่างชิลๆ ส่วนโหมดที่ 3 โหมด Turbo Booster ตัวนี้นะผมบอกเลยถ้าคุณอยากจะไปที่เกาะเสม็ดภายในเวลา 20 นาทีเนี่ยผมบอกตัวนี้ซึ่งโหมดเทอร์โบเนี่ยสามารถทำความเร็วได้อยู่ที่ 2 เมตรต่อวินาทีเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับสามารถอยู่ได้นานถึง 75 นาที และสามารถเปลี่ยนแบตได้อย่างง่ายดายสะดวกไหลคล่อง 1 แค่เปิดนี้ออกมาครับ สามารถเปลี่ยนแบตได้ทันที พอเปลี่ยนแบตเสร็จ ปิด ปั๊บดันขึ้นปุ๊บเสร็จ คุณก็สามารถขับต่อได้อย่างคล่องแคล่วและเฉลียวเฉลียดเชี่ยวชาญอย่างชิวๆนะครับ ถ้าใครสนใจติดต่อพวกเรามาได้เลยที่ Sublue Thailand